เที่ยวเมืองไทยจะเยียวยาทุกสิ่ง สาวต่างชาติท่องเที่ยวไทยคนเดียว เยียวยาหัวใจ โดยเป็นการเล่าเรื่องราวจากหญิงสาวรายหนึ่งที่มีชื่อว่าลินดาซุนจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเธอได้เล่าเรื่องราวของเธอไว้ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกับเธอ ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 1 ล้านคน โดยเป็นวิดีโอที่มีชื่อว่า How Solo Traveling Changed My Life Finally Quitting Social Media Everything I Ate in Thailand โดยวิดีโอดังกล่าวนะครับ ได้อัปโหลดไว้เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2023 ที่ผ่านมา ซึ่งเธอได้มีการเล่าเรื่องราวของเธอไว้ว่า เธอนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า ทั้งในเรื่องของการเงินและความสัมพันธ์ ซึ่งเธอก็ได้เข้ารับการบำบัด ซึ่งมันก็เป็นวิกฤตชีวิตของเธอ แล้วหลังจากนั้นเธอก็เริ่มตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวคนเดียว โดยมีการเดินทางมาที่ประเทศไทย โดยเธอได้เล่าให้ฟังว่า เธอต้องการที่จะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยเธอบอกว่า เธอออกเดินทาง ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรบ้าง แต่ท้ายที่สุดเธอก็พบว่า เธอนั้นถูกลายล้อมไปด้วยชายหาดที่สวยงาม วัดอันงดงาม และอาหารที่น่าทึ่งที่สุด โดยเธอยังได้เล่าเรื่องราวของเธอต่อไปว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นการเริ่มต้นของขบวนการการหาความสุข และบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ และมันก็เป็นวิธีการในการแสวงหาความสงบสุขด้วย และการเดินทางคนเดียวแบบนี้ มันก็ทำให้เธอได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย และนี่ก็เป็นครั้งแรกสำหรับเธอที่เธอรู้สึกว่าเธอได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเธอ โดยในวันแรกที่เธอมาถึงกรุงเทพ เธอคาดไว้ว่ากรุงเทพนั้นจะมีแสงแดดแล้วร้อน แต่เธอกลับเจอฝนตก แต่เธอก็ยังมองโลกในแง่ดีว่า ถ้าฝนไม่ตกมันคงจะไม่มีสายรุ้ง หลังจากนั้นเธอได้ลองชิมอาหารมากมาย ทั้งก๋วยจั๊บ ซึ่งเธอได้บอกว่ามันเป็นอัญมณีที่รอการขุดค้น และนอกจากนี้เธอยังได้ชิมบัวลอยและรวมถึงข้าวเหนียวมะม่วง เธอยังได้เล่าเรื่องราวของเธอต่อไปนะครับว่า นักบำบัดได้มีการแนะนำให้เธอว่า เธอควรจะใช้เวลามากขึ้นกับสิ่งที่ทำให้เธอนั้นมีความสุข และสำหรับทริปประเทศไทยวันนี้ มันก็คือความตั้งใจนั้น แล้วสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นกับคนที่บ้างานอย่างเธอ เธอได้กล่าวไว้ในวิดีโอนะครับว่า ฉันซื้อทัวร์หลายรายการในขณะที่ฉันอยู่ที่นี่ ฉันได้เรียนรู้วัฒนธรรม และรู้จักกับคนแปลกหน้าหลายคน ซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขจากภายใน มีหลายคนถามฉันเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเที่ยวประเทศไทย ฉันอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่โชคดีที่การท่องเที่ยวในเมืองไทยนั้นมีราคาไม่แพง ที่พักค่าใช้จ่ายและอาหารริมทางนั้นก็มีราคาไม่แพง โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารที่นี่ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันได้ขโมยพวกเขากิน มันไม่ใช่แค่มีราคาถูกเท่านั้น แต่ว่าอาหารพวกนั้นยังอร่อยมากๆอีกด้วย คุณลินดาได้มีการเล่าเรื่องราวของเธอต่อไปในขณะที่เธอท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ว่า ฉันรู้สึกแย่มากๆที่สมัยก่อนฉันปล่อยให้ตัวเองปฏิเสธในเรื่องของการพักผ่อนและก็ถามตัวเองว่ารู้สึกอย่างไรบางทีมันไม่ใช่เรื่องของเงินและการทำให้ชีวิตมันช้าลงก็อาจจะเป็นวิธีเพื่อค้นหาความสุข การได้อยู่ท่ามกลางคนที่มีความสุขและรวมถึงอาหารที่น่าอร่อยนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วฉันก็ได้ค้นพบว่าฉันควรจะใช้ชีวิตให้มีความสุขและเพื่อความสนุกสนานซึ่งมันเป็นสิ่งที่ต้องทำและมันก็ไม่ใช่ทางเลือกด้วย คุณลินดายังได้เล่าเรื่องราวของเธอต่อไปในขณะที่เธอท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับว่า บางครั้งฉันก็แสดงความรักตัวเองด้วยการกินและฉันก็ควรได้รับมันความสมบูรณ์แบบเริ่มต้นในอากาศ ที่นี่มีความสวยงามและตอนนี้ฉันห่างจากบ้านมาเป็นเวลา1สัปดาห์แล้วและนี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมี มันมีบางอย่างที่สวยงามเกี่ยวกับประเทศไทยและบางทีมันก็เหมือนกับสายรุ้งหลังฝนฉันรู้สึกดีกับตัวเองจริงๆตอนที่ฉันได้กินอาหารอร่อยฉันสามารถพักผ่อนโดยไม่ต้องเครียดฉันไม่ต้องเป็นคนในแบบที่คนอื่นต้องการให้เป็นฉันสามารถทำหรือว่าไม่ทำอะไรก็ได้ซึ่งมันน่าทึ่งมาก ฉันมีเวลากับตัวเองฉันมีเวลาตัดต่อช่อง YouTube และฉันก็รู้สึกดีขึ้นมากมันเหมือนกับว่าฉันต้องการสิ่งอะไรแบบนี้มานานแล้วและการเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกมันก็เปลี่ยนฉันไปอย่างสิ้นเชิง และสุดท้ายฉันเลือกความสงบและความรักที่มีต่อตัวเองฉันเลือกเสรีภาพทางอาหารฉันเลือกที่จะไว้วางใจจักรวาลฉันเลือกที่จะยอมรับสิ่งที่ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ฉันเลือกที่จะภูมิใจในตัวเองและเฝ้ามองดูตัวเองในอนาคตอีกครั้งความเจ็บปวดและความเศร้าทั้งหลายมันจะเป็นบทเรียนที่กลายมาเป็นความเข้มแข็งของคุณ คุณจะไม่เชื่อเลยว่าเราสามารถรู้สึกแข็งแกร่งได้แค่ไหนคุณจะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและก็ไม่มีใครสามารถมาหยุดคุณได้เวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณในอนาคตกำลังรอคุณอยู่แต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังอยู่ที่นี่ในสถานที่ที่แสนวิเศษ โดยทางคุณลินดานะครับได้มีการเดินทางท่องเที่ยวทั้งกรุงเทพเชียงใหม่และรวมถึงจังหวัดภูเก็ตและที่เชียงใหม่เองเธอก็ได้มีการเรียนทำอาหารไทย และนอกจากนี้นะครับดูเหมือนว่าคุณลินดาจะ enjoy กับการกินเป็นอย่างมากโดยเธอได้มีการชิมอาหารหลายอย่างและดูท่าทางเธอจะชอบข้าวซอยและรวมถึงข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอย่างมากอีกด้วย ซึ่งจากวิดีโอของคุณลินดานะครับก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายเดี๋ยวเราไปลองฟังกันสักนิดนะครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกต่อวิดีโอดังกล่าวอย่างไรบ้างและรวมถึงความรู้สึกที่มีต่อเมืองไทย ยกตัวอย่างท่านแรกครับท่านนี้เขาบอกว่า ขอขอบคุณมากๆลินดาที่ได้มาเยี่ยมเยือนเมืองไทยและนำเสนอสิ่งที่คุณได้พบให้โลกได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นยังมีอะไรอีกมากมายที่คุณต้องสำรวจไม่ว่าจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ความมหัศจรรย์ที่ไม่สิ้นสุดทั่วประเทศชุมชนวัฒนธรรมความเชื่อวิถีชีวิตที่หลากหลายหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะมีโอกาสต้อนรับคุณและเพื่อนๆจากทั่วโลกในอนาคต ในขณะที่ท่านต่อไปครับเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันตามวิดีโอของคุณมาหลายปีแล้วและเมื่อได้เห็นหน้าปกคลิปของคุณว่าคุณได้มาเมืองไทยฉันถึงกับกรี๊ดออกมาดังๆฉันเพิ่งเดินทางกลับถึงแคนาดาหลังจากที่อยู่เมืองไทยเป็นเวลา6เดือนมันทำให้ฉันรู้สึกคึกคักมากประเทศไทยนั้นสวยงามมาก ท่านต่อไปครับท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันกำลังคิดอยู่เลยว่าฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวดีไหมแต่หลังจากที่ดูวิดีโอของคุณมันทำให้ฉันมีความกล้าที่จะไปที่นั่นด้วยการเดินทางคนเดียวและฉันก็ไม่รู้สึกกลัวที่จะต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่รู้จัก ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ นี่เป็นวิดีโอที่ดีประเทศไทยเป็นสถานที่ที่สวยงามมากร้านอาหารที่คุณไปฉันก็เคยไปที่นั่นเหมือนกันตอนที่ฉันไปเที่ยวที่เมืองไทยมันเป็นสถานที่ที่งดงามจริงๆและฉันก็รู้สึกดีที่ฉันได้ปิดสวิตช์และชื่นชมวิถีชีวิตที่แตกต่างออกไป ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอบคุณมากๆตอนนี้ฉันต้องการไปเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วฉันคิดว่าฉันคงต้องท่องเที่ยวให้มากกว่านี้ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของท่านนี้นะครับโดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันกำลังจะไปเมืองไทยกับแม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ตอนแรกฉันรู้สึกกังวลมากแต่ว่าการดูวิดีโอของคุณทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าวิตกกังวลในตอนนี้ฉันจะมุ่งความสนใจไปที่ทัศนคติเชิงบวกและเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่ฉันจะได้สัมผัสในประเทศไทย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ